สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่
สนับสนุนโดย สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้ก
ไปไหนมาสกล
คุณวินครับ วันนี้เนี่ยผมไปคุยกับอากงโรงรับจำนำมาครับ แกเล่าอดีตสุดดราม่าคุณพลับพลึงให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ย เดิมทีคุณพลับพลึงเนี่ยชื่อมัตซีอะไรนี่แหละครับ คุณวินพอทราบไหมครับ
ฉันพอรู้อยู่บ้าง
แกยังเล่าอีกนะครับ เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย คุณพลับพลึงกับกำนันมงคลเนี่ย ดังไปทั่วจังหวัดเลยนะครับ เรื่องหนีงานแต่ง
หนีงานแต่ง งานแต่งใคร
กำนันมงคลกับคุณพลับพลึงครับ แกยังเล่าให้ฟังนะ เมื่อก่อนเนี่ยแม่คุณพลับพลึงเนี่ยจับคุณพลับพลึงคุมถุงชน แต่งงานกับกำนันมงคลครับ แต่คุณพลับพลึงเนี่ย รักอยู่กับหนุ่มที่มาจากกรุงเทพที่เป็นทนายครับ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยทิ้งงานแต่งหนีไปด้วยกันครับ ส่วนกำนันมงคลเนี่ยก็เลยไปตามที่กรุงเทพจะให้กลับมา แต่ก็ทำไม่สำเร็จครับ สุดท้ายเนี่ย เป็นยังไงมายังไงไม่รู้นะครับ คุณพลับพลึงเนี่ยหอบลูกสาวกลับมาอยู่ที่นี่ เปิดร้านอาหารจนใหญ่โตครับคุณวิน ส่วนกำนันมงคลเนี่ย ก็ไปแต่งงานกับหญิงอื่นครับ จากที่เขาเล่ามานะครับ คุณพลับพลึงไม่น่าจะรักหรือหึงหวง หรือเป็นเมียเก็บ แต่อย่างว่านะครับ ใครจะไปรู้จริงเท่าคนสองคนนะครับ
เท่าที่ฉันรู้ตอนนี้ พระพรึงยังไม่มีทนายรับว่าความให้ สุดท้ายแล้ว อาจจะต้องคุยกับหนูเอม ถ้าหากยังไม่มีทนายว่าความ อาจจะต้องยื่นเรื่องขอทนายมาช่วยนะ
แม่ยังไม่พร้อมให้ใครเข้าเยี่ยมเลยค่ะ หลายวันแล้วนะคะ
มันเป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่า บางวันก็ไม่หลับไม่นอน เห็นนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวทุกวัน
มันเป็นอะไรของมันไม่ออกมาเจอใครตั้งแต่วันไหน
ก็ตั้งแต่วันที่พ่อวินมาเยี่ยมนั่นแหละค่ะ
น้ารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วที่เจอวิน พลับพลึงมาเล่าให้น้าฟัง ว่าตะวินเป็นลูก แต่พลับพลึงมันก็เป็นห่วง มันเห็นว่าเอม กับตะวิน ดูเหมือนจะรักกัน
เอมได้ยินลุงพานุเขาพูดว่า วินเขารู้นานแล้วนะคะ ว่าแม่พับพึง คือแม่ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเอมเป็นน้อง และที่เขามาทำดีกับเอม คงเพราะอยากเข้าใกล้แม่ อยากรู้ความเป็นไปของแม่ก็เท่านั้น
แต่น้าเห็นสายตาที่เขามองเอม กับมองพลับพลึง ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยนะ ดูไม่โกรธไม่เกลียดด้วย หรือว่าเขาเพิ่งรู้เอม
ช่างเขาเถอะค่ะ เพราะสิ่งที่เขาตัดสินใจทำในวันนี้ ที่เลือกยืนอยู่ฝ่ายกำนันมงคล มันก็บ่งบอกชัดแล้วว่าเขาเป็นคนยังไง
น้าขอโทษนะเอม น้าไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ น้าสงสารพลับพลึง สงสารเอม สงสารป้าอิ่ม น้าแค่ คิดว่าคุณพานุเขาจะช่วยได้ เพราะว่าเขาเป็นทนาย
ไม่เป็นไรเลยจ้ะ เรื่องนี้มันก็ทำให้เอมได้รู้ความจริง ได้ตาสว่าง ได้เห็นโลกอีกครึ่งหนึ่งที่มืดมาตลอด
อ้าวคุณนุช เดี๋ยวดอกปีจะไปตลาดนะคะแล้วก็จะแวะไปธนาคารนิดนึง คุณท่านหลับอยู่ยังไงดอกปีฝากดูแลนิดนึงนะคะ
ได้เลยดอกปีบไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฉันดูแลคุณแม่ให้วันนี้ฉันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อีแก่มันอาการดีขึ้นทุกวันทุกวัน สักวันหนึ่ง มันต้องเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังแน่นอน
ถึงแม้ว่าแก จะเป็นสะใภ้ที่ฉันตกแต่งเข้ามาแต่มันก็เหมือนเห็ดที่คอยเกาะกินผลประโยชน์ของฉัน ส่วนตะกริดเนี่ยมันลูกของแก แกก็ไปหาสมบัติให้มันเองก็แล้วกัน
แกนี่มันลำเอียงที่สุดเลย
นุชนัทนุชโอ๊ย